ให้โยสวัสดีเด็กๆหนุ่มๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนเลยนะครับ วันนี้โยอยู่กับผม Beauty Channel นะครับ วันนี้เราจะมาได้มาเล่นเกมเอ่อพวก Roblox เอ่อหรือเกม เอ่อนู่นนี่ Stickman ไม่ใช่นะ เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเราจะสร้างเป็นเอ่อเป็นต่อไปนี้เราจะสร้างเป็น อี พี เนาะ ถามว่าพี่ทำไมพี่พูดสีเสียงเบาๆอ่ะก็คือดึกแล้วนะ อันนี้ดึกแล้วเนาะ อ่ะขั้นแรกนะ เราก็จะไปอ่าหาไม้เนาะฆ่าฆ่าวัวไปด้วย อันนี้อันตรายนะเว้ยท่านผู้ชมอย่าอย่าลงไปนะ ลงไปนี่คือขึ้นไม่ได้นะ มานี่ ช่วงแรกๆต้องต้องก็เตรียมอาหารด้วยเนาะ แล้วก็เตรียมที่นอนด้วยนะครับ วิ่งหนีวิ่งหนีเก่งวิ่งหนีเก่ง นี่ครับอ่าเราก็ได้ อ่าหนึ่งวัวมานะ ไก่ยายานะ ไก่ยาเพิ่งนะ เราต้องหาแกะนะครับ หาแกะน้องแกะนะ แกะนี่มันเป็นเอ่อตัวตัวนึงที่ค่อนข้างหายากนิดเดียวเองนะ ไม่ไม่ยากอะไรมากเลยนะ โอเคแล้วขุดไปเลย จะเล่นเอ่อเป็นเอาชีวิตรอดเนาะ จำได้นะเมื่อตอนนั้นเราเคยเล่นกับต่อนะ ส่วนใหญ่คือต่อคือเขาไอ้นั่นแล้วนะ โทรศัพท์เขาพังนะ เขาเล่นลิ้นนะ เปล่าฮะ คืออันนี้จริงนะถามว่าทำไมโทรศัพท์พังๆนะพี่ ผมเคยถามต่ออ่ะ โฆษณาเข้าไว้ ปิด Wi-Fi แป๊บ ขอ โอ้ย ขออภัยด้วยนะ โฆษณาเข้าโทษทีโทษที โอเค โอเค <coughs> ไม่ได้ติดโควิดนะ เจ็บคอนะ เจ็บคอพูดพูดจนเยอะ โอ้ยโอ้ยเจอเจอ อ่าแล้วก็จะเอ่อมาคราฟนะ เอ๊ะ จำไม่ได้แล้วมันมันคราฟตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง นี่นี่นี่ เนี่ย เราต้องใช้อันนี้เนาะ อ่า เราคราฟเป็นเอ่อไอ้นี่นะ อ่า นี่นะ นี่ อ่า แล้วก็อันนี้นะ อันนี้ต้องสำรองไว้นะ ไอ้พวกนี้คือต้องสำรองไว้นะ ถ้าไม่สำรองนี่คือเรียบร้อยนะ เรียบร้อย ดาบสำรองไว้ไหม ดาบไม่ต้อง ดาบไม่ต้อง อ๋อ อ๋อ นี่นี่ อันนี้ อันนี้อย่าเพิ่งนะ โอเค มันต้องใช้อะไรวะ ใช้มือดีกว่าใช้มือ โอเค โอเค เดี๋ยวเราเก็บนี่นะ เอ้ย อันนี้เอามา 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 โอเค อ่า ส่วนอันนี้เก็บ อันนี้เก็บนะครับ ส่วนต่อไปเราก็จะไป อ่า ขุดหินกันนะครับ ก่อนจะไปขุดหินนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยพยายาม อ่า อย่าวิ่งนะ ถ้าวิ่งคือหลอดอาหารตรงเนี้ยเนี่ย นะ อาหารตรงเนี้ยมันจะลดเร็วนะเว้ยท่านผู้ชม ค่อยๆเดินนะ ไม่ต้องรีบนะ แต่ส่วนที่รีบคือ อ่า ลูกไปกดอะไรวะเนี่ย อะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะ โอเค อันนี้พ่อผมก็อยู่ข้างหลังนะ อ่า ฟังเพลงอยู่นะ โลกนี้มันมีแต่หมูวะ ช่วงแรกๆขุดไม้ไปก่อนนะท่านผู้ชม ช่วงแรกๆใช้ใช้มือไปก่อนนะ ขุดไปขุดไป <coughs> ก็ขอบคุณน้องภูมินะครับ เขาบอกว่า อ่า อ่า เขาพิมพ์ว่าอะไรจำไม่ได้เลยแต่เอาผม ผมพอรู้ว่า เขาบอกว่า อ่า ถึงแม้จะไม่มีใครดูแต่ผมดูนะครับ ก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ขอบคุณน้องภูมินะมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมาก ก็เป็นคนคนหนึ่งที่น่ารักนะครับ น่ารัก ชมชมนะ ชม ผมก็เป็นอย่างเงี้ย ชอบ ผมรักน้องๆนะ ผมรักน้องๆ เอาง่ายคือรักเด็กนะ รักเด็ก ไม่ใช่หลอกลวงเด็กให้ไปฆ่าไม่ใช่นะนะ คือแบบรักเด็กอะเอ้ยโห โห อุ้ยอุ้ยแกะ แกะ แกะ เออยอมเลย มานี่ มานี่ อุ้ย แกะอยู่นี่ โอ้โห ไปไหน อ่ะ แกะ เออ แกะมันใช้ขนกี่อันวะดูสิ อ่าฮะ ครับ ครับขนแกะ ครับยังไงไว้เหี้ย ไม่รู้แหละ อ๋อ นี่นี่นี่ เออ นี่ไง นี่ไง ได้เลยเว้ย อ่า ประตู ประตูหนึ่งอันนะ ประตูหนึ่งอัน อันนี้บล็อกไปนะ อ่าประตูเก็บไว้ก่อนนะไอ้พวกนี้เก็บไว้ก่อนนะ ซึ่งที่นอนนี้ก็จำเป็นนะ เวลาเออเรา นอนนะเอยเวลาซอมบี้มานั่นน่ะ เราก็ต้องอ่านอนนะนอน นะฮะน้ำมันหมูแล้ว วิอะไรวะเกมบั๊ก อ่าเราจะไปอ่าที่หาที่อยู่กันนะ ก็ขอบคุณน้องอีกคนนั้นก็ด้วยนะอะไรนะน้องที่เขาแต่งเพลงเพลงอะไรไม่รู้น้องอ้วนๆอ่ะ เขาเคยพิมพ์ว่า เอฟ ซี นะครับอ่าน่ารักมาก เฮ้ยอะไรวะ ไม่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 ไปไม่ไป แล้วถามว่าพี่ระวังไปมึงทำไมไม่ตัดไม้ด้วยล่ะ เออ ไม่อยากตัดอะ อู้โจโจโจย ว้าวนี่มันช้ำนี่หว่า มาคอยลบคนของเธอ กลายเป็นคนผิดที่เธอต้องซ่อนไว้กูจะร้องเพลงทำไมวะเนี่ย เพราะว่าไม่มีใครไม่รู้เมื่อไหร่ เธอจะมา แป๊บนึงนะป้า <coughs> ชื่อเพลงชื่ออะไรอ่ะ อัน โอ้ได้ อ่าถ้าว่าไหนเดี๋ยวผมรู้เดี๋ยวผมอ่าบอกท่านผู้ชมนะว่าชื่อเพลงมันชื่ออะไร เพลงเพราะนะท่านผู้ชมเฮ้ยเล็กเฮ้ย เฮ้ยเล็ก ใช้มือดีกว่า ต้องใช้นี่แล้วล่ะ ดูดิดูใต้ใต้ล่างนี่นะใต้ล่าง เออเฮ้ย เฮ้ยเจอเลขว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยดวงดีว่ะ ไม่ใช่อย่างเงี้ยข้างหลัง creeper มันระเบิดใส่เนี่ยไม่ได้นะ ยังเช้าอยู่ จน ต้องคอยลบคนของเธอ ก็ช่วงนี้เอ่อไม่ค่อยมีอะไรจะทำคลิปนะก็เลย อ่ามาทำคลิป Minecraft และกันเนาะ กูเป็นไรเนี่ย อ่า มันคราฟอะไรได้มั่งวันนี้โต๊ะไอ้ไอ้เนี่ย อู้ดาบ ดาบสักสองอันพอ อันนี้สัก อันนี้เราต้องอ่า แล้วถามว่าพี่โอทำไมพี่ครับเยอะจัง อย่าครับเยอะสิพี่ เดี๋ยวของมันเต็มนะ อ่าผมที่ผมครับเนี่ยเพราะว่าเผื่อไว้นะ อ่าจัดระเบียบนะ จัดระเบียบไอ้ตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้ อันนี้หนึ่งคืออันนี้ อันที่สองคือ อันนี้ อันที่สาม อ่า อันที่สามก็อ่ายังไม่ได้คราฟนะครับ อ่าเราไปตัดต้นไม้ก่อนเลยนะ
มีอะไรจะบอก
ขุดเร็วขึ้นนะวะ
บอกมานะ ไกลขนาดนั้นน่ะ
เจอแกะฆ่าดีไหมอ่าไม่นะยังยัง
เจมอ่ะเป็นเพื่อนที่ดีให้ในโลก
มีแค่ มีแค่ที่นอนอันเดียวก็พอแล้วเนาะ โอเคมันก็อ่าใกล้จะมืดแล้วเว้ยท่านผู้ชม เออ เอ้า ไอ้ห่าหินไม่พออีดอกแล้ว ขอไปคำหยาบด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจครับ เอ้ยไม่เอาเราต้องใช้ไม้นี่ฮะ หินไม่พอ ตรงนี้มีหินเต็มเลยนะ หินก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งที่อ่าค่อนข้างจะจำเป็นเลยนะ เออ เฮ้ยบักเฮ้ยอ๋อมันจะบักนี่ว่ะ กลัวกลัว มืดแล้วมืดแล้ว นอนสี่รออะไรล่ะ <coughs> เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย เห็นปะ แล้วก็อ่าเอาชีวิตรอดง่ายๆนะ เอ๊ะ อ่า คลิปนี้อ่าออกจะมาทำแบบไม่ค่อยดีสัก เท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องเผื่อนะต้องเผื่อ อ่า พวกนี้มันก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะจำเป็นเลยนะ มีอะไรครับอีกเปล่านะดูซิ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนเนาะ โอเค อ่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ แล้วก็เอ่อ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณน้องภูมินะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องคนนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ พี่คนนั้นนะครับ พี่เขาชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เขาเป็นผู้ชายนะครับ เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะ เขาเขาพิมพ์ว่า เอ่ออะไรไม่รู้เขาบอกว่าดูเพลินจนจบไปเลยนะครับก็แบบสู้ๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่เขามากนะขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ โอเค ขอบคุณน้องภูมิด้วยนะแล้วก็ขอบคุณน้องเอ่อน้อง เอฟ ซี คนนั้นนะ เขาชื่ออะไรไม่รู้เขาตั้งเพลงด้วยนะ โอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปกันไปต่อไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ ยาวถึงเนี่ยเส้นขอบท้องฟ้า นางฟ้าในนิยายไม่ใช่ อ่ะสวัสดีครับ บาย โย ไปแล้ว